มันมีถ่ายแล้วใช่ไหมกำลังถ่ายอยู่ แต่ก็ฝากซอยสิบหกดูป้ายไหมดีๆ ซอยสิบหกดูป้ายดีๆ อ่า เร็วๆเลยครับเร็วๆได้เลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวทานหมดเข้าซอยสิบหก เร็วๆเน้นนะครับ โชเฟอร์อะไรยังน้องเต้ยครับลุยเต็มที่อยู่ครับสิบสี่ชั่วโมง ไม่มีถอยครับ ทีมงานแสนขยันครับชุดนี้ เข้าซอยเลยครับนี่บ้านคุณจืดไทยนะครับบ้านบ้านคุณจืดครับคุณจืดกรรมการครับไม่รอดครับถ้ารอดเราสมนึกอาจจะรอดนะครับตอนนี้กรรมการที่ไม่มีใครฟังเสียงผมนี่นะครับรอดอยู่หลังเดียวครับเจ็ดร้อยกว่าหลังนะครับ เชื่อได้ไม่เชื่อลองดูนะครับถ้าใด ถ้าไดโว่ไม่ดับเครื่องก่อนนะครับ รับรองไม่ท่วมครับ ไฟมานะครับก็อยู่ได้ครับไฟไม่มีก็เรียบร้อย โรงเรียนไทย ไม่มีโรงเรียนจีน อ่าตายนะบ้านสวยสวยตายหน่อย สวยครับน้ำเริ่มมาครับน้ำน้ำมาดั่งน้ำใจนะครับตอนนี้ซ้ายมั่งขวามั่งครับ หัดไปทางขวาไปก่อนครับหัดซ้ายก็หน่อยครับหลังนี้ครับมีจานดาวเทียมครับทูครับทูวิชั่นก็ช่วยไม่ได้ครับแต่เวลานี้มีอาแปะลักถ่ายให้นะช่วยได้ครับช่วยให้มองเห็นครับ อาถ่ายไปครับทางขวาครับช้าๆครับแผ่นต้องช้าอยู่แปะครับ ตากล้อง ซี เอ็น เอ็น ครับตอนนี้มากับทีมงาน Japan News ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท KHONSHOP ดอท COM ครับ ท่านสามารถชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท KHONSHOP ดอท คอม ผู้สนับสนุนการถ่ายทำ ไปทั่วไทยใช้ได้ทุกเมื่อ ต้องทีมงาน ช่วงนี้ทีมงานอาสานะครับฝีมือไม่มีครับมีแต่ มีแต่น้ำใจ ฝีมือไม่มีครับมีแต่น้ำใจ ทีมงาน มืออาชีพตอนนี้ไปถ่ายรอบประเทศอยู่ครับ อาถ่ายล้วงล้วงดูข้างในหน่อยครับ ข้างในนี่ครับ สนามหญ้าครับเป็นสนามน้ำครับตอนนี้ไม่ต้องปลูกหญ้าครับปลูกนา อ่าครับบ้านบ้านพักพรครับอันนี้บ้านบ้านพักพรครับ เออเป็นบ้านของพลเอกหญิงครับสุพลางหรืออะไรนะครับ ท่วมหมดครับทหารเรือทหารบกท่วมหมดแล้วครับตอนนี้ ชั่วโมงนี้ครับไม่มีใครน้อยกว่าใครครับเท่ากันหมดครับนายกนายกเข้าหมดครับ ลูกบ้านสักกระเบือเป็นหมด
เฮ้ยเฮ้ยงูงู งู
อ่าหลังนี้ครับโอ้โหตู้ไปรษณีย์ก็สวยครับ
งูเฮ้ยงูเฮ้ยงูงู
ตู้ตู้ งูเหรองูอะไร
งูงู
งูตัวเล็กอะไร
นี่ไงงู
งูนี่ป้ายโอ้โหป้ายทะเบียน ไอ้ตู้ไปรษณีย์ก็สวยครับ อาถ่ายครับเอาเอาถ่ายถ่ายหัวนะครับต้นไม้ต้นอะไรครับต้นไม้ทนน้ำเนี่ยนี่เขาเรียกไม้อะไรนะต้นอะไรนะไอ้พวกทนทนแรงอ่ะ น้ำไม่ต้องครับตอนนี้อยู่สูงนะครับประตูรั้วอันลอยเออสแตนเลสครับโอ้โหยังสวยครับไปหมดครับ สวยไม่สวยชั่วโมงนี้ครับ
เฮ้ยนี่อะไรวะ
อาถ่ายช้าๆครับแพนไปเรื่อยครับอยู่อยู่ทางขวาทางซ้ายครับทางขวาไม่มีอะไรครับเดี๋ยวขวาจะให้ใส่เอาซ้ายก่อนครับนิ่งๆครับจะใส่คล่องมาก ขาทีนี้มาขวามั้งครับหลังนี้ครับ เสียส่วนกลางเท่าครับครับพยายามช่วยเชียร์ <laughs> ส่วนกลางเสียทุกหลังครับเราพยายามจะช่วยครับมีอยู่คนเดียวครับข้าวเช้ายังไม่กินเลยครับตอนนี้ตอนนี้เข้าไปกี่โมงครับเกือบเกือบเที่ยงแล้วครับ กินยาแก้ความดันไปแล้วครับ มันจะดันอยู่ไหมเนี่ย อ่า เมื่อยแขนยังครับเมื่อยแขนเดี๋ยวเดี๋ยวก็ปากตากล้อง มือมือหนึ่งมือสองวนกันนะครับตอนนี้ถ่ายนิ่งๆครับ กดกล้องครับดูเฟรมนี่ครับเดี๋ยวไปดูท้องฟ้าครับมาทางขวาหน่อยครับนี่ประกอบคอมพิวเตอร์ครับก็หลังนี้รับประกอบคอมพิวเตอร์ลูกค้าจะมาไหมครับช่วงนี้ถ้ามาอาจจะซ่อมฟรีตอนนี้ ประกอบให้ฟรีครับอาซ้ายขวา อะไรครับดูบรรยากาศครับอ่าเราจะจบที่ซอยสิบหกที่ป้ายนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะต่อซอยสิบแปดถ่ายครั้งนานๆหน่อยครับแล้วเราก็วนวนวนซ้ายครับช้าๆวนซ้ายช้าๆนะครับจะได้ถ้าเร็วๆเดี๋ยวก็เวียนหัว ช้าเดี๋ยวเดี๋ยวทางตรงแล้วเราเราจะหยุดแล้วเดี๋ยวถ่ายใหม่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแขนยัง ยังยังไหวอยู่อย่าเพิ่ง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 ให้ตรงๆอย่าอย่าเอียง อ่ะ